คนค้น
ความมั่นคงแข็งแรงการที่ชาวเลตองคุสามารถที่จะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีรักษาความเชื่อความศรัทธาวิถีปฏิบัติและรักษาตัวตนของตนเองให้ดำรงอยู่แข็งแรงมาได้จนถึงทุกวันนี้เหตุผลหนึ่งนั้นก็อาจจะมาจากที่ว่าเลตองคุนั้นเป็นหมู่บ้านห่างไกลนะครับยากแก่การเข้าถึงยังไม่มีถนนหนทางตัดผ่าน ไฟฟ้าพลังแสงอาทิตย์เพิ่งเข้ามาถึงที่นี่ได้เพียงแค่2 ปีเท่านั้นนะครับ ทั้งหมู่บ้านมีทีวีไม่ถึง10 เครื่องมีเพียงแค่เครื่องเดียวเท่านั้นเองที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนที่สามารถ รับรายการจากสถานีโทรทัศน์ตามช่องต่างๆได้นะครับ รถมอเตอร์ไซค์ก็มีใช้กันเพียงแค่ 2-3 คัน แต่ทั้งหมดนี้ก็คือสถานการณ์และความเป็นไปในปัจจุบันของเลตองคุเท่านั้นนะครับแต่ในอนาคตในวันที่ความเจริญทางด้านวัตถุนั้นถาโถมเข้าไปทุกที่นะครับไม่เว้นแม้กระทั่งหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ห่างไกลเพราะฉะนั้นอนาคตของเลตองคุนั้นจึงเป็นสิ่งที่น่าท้าทายยิ่งสำหรับชาวบ้านนะครับ ตั้งแต่ผู้ใหญ่เกิดมาตั้งแต่เด็กจนถึงตอนนี้นะมีอะไรที่ผู้ใหญ่มองว่าอู้มันเป็นความผิดร้ายแรงที่สุดเลยต้องมีเกิดบ้างไหม
ถ้าคดีลักทรัพย์คดีอะไรเล็กน้อยนี่มันไม่เท่าไหร่หรอกคดีที่ใหญ่ที่สุดก็คดีชู้นี่แหละถ้าเราจะเป็นชู้เราจะเป็นกี่เหล้าเมายาถ้าเขารู้เมื่อไหร่เราก็จะไล่ออกจากเมื่อนั้นเลยแต่พูดถึงคนข้างไหนนี่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ถ้ามีก็รู้สึกมันจะมีจากข้างนอกมามากกว่า
ถ้าไม่ได้พูดถึงว่ามันมีจากที่อื่นตั้งแต่ผู้ใหญ่ยังเด็กๆจนผู้ใหญ่ตอนอายุถึงตอนนี้นะแสดงว่าความผิดร้ายแรงนี่มันไม่ค่อยเกิดขึ้นเลยสิครับ
ก็น้อยมาก
น้อยมากเนาะ
น้อยมาก
แล้วสมมติทำผิดกฎล่ะคะ จะเป็นยังไง
โดนหลายอย่างถ้าผีใหญ่ก็โดนใหญ่ผีเล็กก็โดนเล็กอ่ะ
สมมติผิดใหญ่นี่คืออะไรคะ
เชื่อบ้ามามาไว้เลยแล้วใบ
สมมติถ้าเป็นพวกกินเหล้าไปกินเนื้ออะไรพวกนี้จะ เขาก็จะทำเป็นพิธีชั้นลับอะไรชั้นลับแล้วก็เข้ามาอยู่ในหมู่บ้านได้เหมือนเดิมถ้าเป็นเรื่องชู้สาวชู้เมียผู้อื่นอะไรเขาก็จะไล่ออกหมู่บ้าน
แล้วจะมีโอกาสได้กลับเข้ามาในหมู่บ้านอีกไหมคะ
ก็ต่อเมื่อ3 ปีเตยนี่คือคุยในเตยนี่เนี่ย3 ปีอีก3 เดือนนะครับก็จะเข้ามาได้ครับ
ถ้าเกิดว่าข้างนอกเข้ามามากๆหรือว่าความเจริญเข้าความจากข้างนอกเข้ามาจะทำให้ ความเชื่อความศรัทธานี่มันจะเปลี่ยนแปลงไปมันจะลดน้อยถอยลงไปนะครับ
ผมไม่เป็นห่วงเลย
ไม่ห่วงอย่างนั้นเนาะ
ถ้าเขาทำอะไรได้ทำอะไรเราได้นะ
ครับ
เราก็จะได้กี่มุ้งกี่ไก่ด้วยอะไรอร่อยนะจะไม่ใช่ขมนะเนื้อหมูเนื้อไก่เราก็รู้ไม่ขม
อืม อืมอืมอืม
<laughs> แต่เราก็ทำไมต้องอุตสาห์ถืออย่างเงี้ย
ครับ
ถ้าโคที่ตั้งใจว่ายังเขาตั้งใจว่าที่จะมาทำอะไรได้เราก็เชิญมาเลย
อืม
ถ้าทำอะไรไม่ได้โหทำอะไรไม่ได้มาเราก็จะได้รู้เร็ว
เราจะได้รู้ว่าสิ่งที่เราเชื่อมามันเป็นสิ่งที่ดีนะ
ที่เราเชื่อมานี่มันจะได้เร็ว
มันเป็นสิ่งที่ดีอืม วันนี้ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือนมีนาคมนะครับถ้าตามความเชื่อตามปฏิทินของชาวบ้านที่เลตองคุจะถือว่าวันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่เป็นวันแรกของปีนะครับแต่ละบ้านนั้นจะจัดเตรียมข้าวเตรียมของนะครับจะทำเทียนซึ่งทำจากขี้ผึ้งแท้ๆเลยนะครับมีการเตรียมผลหมากรากไม้ที่ ชาวบ้านปลูกนะครับที่คนในหมู่บ้านปลูกเป็นส่วนใหญ่เพื่อนำข้าวของผลไม้เหล่านี้นะครับไปรวมกันทำพิธีขอบคุณเทวดาฟ้าดินขอบคุณเจ้าป่าเจ้าเขานะครับที่ช่วยมอบความอุดมสมบูรณ์ให้กับหมู่บ้าน ถ้าสมมุติว่าวันหนึ่งใช่ไหมครับมีคนเดินทางเข้ามาในหมู่บ้านมากขึ้น แต่สิ่งที่เขามองเราเนี่ยเขามองแค่เป็นเรื่องแปลกกับเป็นเรื่องที่แบบว่า
ธรรมดา
ผู้ใหญ่ จะรู้สึกยังไง
ผมได้เข้ามาจากทางโน้นเหมือนกันบางทีรีต่อโค้เนี่ยเขาว่าต่อไปนี่บางทีเขาจะเอาแบบว่าเขามาดูตัวอย่างเขามาดูเล่นว่ามีพวกกลุ่มหนึ่งนะเขาจะอนุรักษ์ไว้มาทานแบบถ้าเข้าประตูก็เสียเท่าไหร่แต่ว่าเขาก็ให้กินเราเหมือนกันใช่ไหมเขาก็เลี้ยงเราเหมือนกัน
อืม อืม
แบบว่าเขาจะให้เขามาโชว์เฉยๆผมบอกถ้าได้อย่างนี้ก็ดีสิ
อืม
แต่ผมไม่เป็นห่วงผมไม่โทษจากโลกภายนอก
อืมคือจะโทษจากตัวเราเอง
โทษจากตัวเราเอง
ถ้าไม่มั่นคงแข็งแรงพอ
ถ้าแบบว่าเขามาดีๆนะ
ครับ
ถ้าแบบว่าเขามาว่าเทคโนโลยีที่มาเนี่ยแบบว่าเขาจะมา ให้เราดูอะไรหรือเขาจะมาค้ามาขายมาอะไรจะมาขายเหล้าเมายาถ้าเราไม่กิน เขาจะไม่บังคับเราถ้าเขาจะตัดสินใจว่าจะบังคับเราจริงๆโอเคอันนี้เราจะรู้ว่าความดีมันจะมีเกิดขึ้นมาอีกไหม
อืม อืม
ที่เขามาทำชั่วเนี่ยความชั่วมันจะไปหาเขาไหม
อืม
นะ ถ้าแบบว่าเขามาปุ๊บ เขายืดมือแค่นิดเดียวยังไม่สุบเลยเราไปกระโดดจัดเอาก็ความผิดก็อยู่ที่เราไม่ใช่อยู่ที่เขาอะ
ตอนนี้ชาวบ้านต่างก็ทยอยเดินลัดทุ่งนาเข้ามาบริเวณลำธารข้างๆหมู่บ้านนี่นะครับผู้หลักผู้ใหญ่ก็อธิบายให้ฟังว่าผลหมากรากไม้ที่นำมาคราวนี้บางส่วนนั้นเดี๋ยวจะนำมาแขวนไว้กับต้นไม้นะครับในขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็จะนำมาใส่กระทงเพื่อลอยไปกับ แม่น้ำลำธารนะครับส่วนหนึ่งที่อธิบายได้ก็คือว่าอาจจะหมายถึง การขอบคุณธรรมชาตินะครับที่ได้มอบความอุดมสมบูรณ์มาให้สำหรับการเพาะปลูกในหมู่บ้านอีกส่วนหนึ่งก็อาจจะหมายถึงการสะเดาะเคราะห์นะครับลอยเคราะห์ลอยทุกข์ลอยโศกลอยความโชคร้ายให้ไปกับแม่น้ำ
เราอยู่เนี่ย มันจะแน่นอนไหมมันจะมาตรฐานไหมความเชื่อของเรานี่จะมั่นคงหรือยังแล้วทุกคนนี่เรานี่จะมีจิตใจแน่นหนาที่ความเชื่อเมื่อก่อนไหม แต่จะมีคนมาชัดว่าจะมีคนมาชวนว่าจะมีคนมันแย่ว่าต้องมีแต่ว่าเมื่อคนเราเนี่ยเขาเปรียบเทียบว่าเบนลูนไม้เนี่ย
อืม
เราจะดูที่เวลาที่ออกดอกเนี่ยเพราะว่า เวลาที่ออกดอกนี่มันจะทั่วต้มเลย เมื่อจะได้กินจริงๆที่จะเป็นลูกเป็นเม็ดที่เราจะใช้ได้จริงนี่เหลืออยู่น้อยมาก
อา
เขาก็เปรียบเทียบอย่างนี้
คือเขาเปรียบเทียบว่าถ้าอะไรมันเป็นของดีของแท้จริงมันก็ยังคงอยู่ไปเรื่อยๆอย่างนั้นนะ
จะอยู่ไปเรื่อยๆ
อา
ถ้าเหมือนกับว่าไอ้ข้าวเนี่ยถ้าเป็นเม็ดลีดเนี่ยมันจะต้องออกจากลำแพง
อา
ถ้าเม็ดแข็งเนี่ยเม็ดดีเนี่ยจะต้องอยู่ในลำแพงตอนนี้เขาเปรียบเทียบว่าอย่างนั้น
จะอยู่ อืม คือจะแห้งแล้งยังไงมันก็ยังอยู่
จะอยู่
ไม่ตายไป
ไม่ตาย
ท่านผู้ชมครับ ว่าไปแล้วแก่นความเชื่อความศรัทธาที่ มีต่อลัทธิฤาษีของชาวกะเหรี่ยงแห่งหมู่บ้านเลตองคุนั้น ก็อาจจะเป็นสิ่งเดียวกันนะครับกับการที่สังคมต้องพยายามหามาตรการหากฎเกณฑ์อะไรบางอย่างนะครับมาเพื่อที่จะให้เป็นแนวทางในการปฏิบัติหรือว่าเพื่อที่จะดูแล ปกครองผู้คนในสังคมให้อยู่ร่วมกันอย่างสันติสุข เพียงแต่ว่า กฎเกณฑ์ประเภทแรกที่ว่านั้นไม่ใช่กฎเกณฑ์ที่มีบทบัญญัติบทบังคับหรือว่ามีบทลงโทษ มากำกับดูแลคนนะครับแต่ว่าเป็นการกำกับดูแลผู้คนด้วย กฎ ของศีลธรรม ด้วย สำนึกผิดชอบชั่วดีด้วยความ ละอายต่อบาป ซึ่งในยุคสมัยที่ถนนหนทางไฟฟ้าน้ำประปาถูกให้ค่าว่าเป็นสัญลักษณ์ของความเจริญนั้น กฎเกณฑ์แบบนี้อาจจะถูกมองว่าเป็นเรื่องล้าสมัย เป็นเรื่องงมงายเป็นเรื่องเชย นะครับ ก็ได้สำหรับคนบางกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นในยุคสมัยเช่นที่ว่านี้การดำรงอยู่ของลัทธิฤาษี ของชาวกะเหรี่ยงแห่งหมู่บ้านเลตองคุ จะยืนหยัดต้านกระแสการเปลี่ยนแปลงที่กำลังไหลบ่าเข้าไปอย่างเชี่ยวกราก ได้มากน้อยได้ยาวนานแค่ไหน คำถามนี้ยังคงไร้คำตอบในวันนี้ครับ
20 ปีในฐานะหมอยาพื้นบ้านกับการยื้อชีวิตผู้คนให้รอดตายจากพิษร้ายของอสรพิษ
หนึ่งเสียสละสองใจสู้สามใจเมตตาสงสาร
คุณธรรมของหมอพื้นบ้านที่ไม่จำเป็นต้องการันตีด้วยใบปริญญาเขาอยู่รอดได้อย่างไรในวันที่ภูมิปัญญาไทยกำลังกลายเป็นสินค้าส่งออกหมอรักษาพิษงูแห่งพรหมคีรีคนค้นคนวันอังคารที่ 10 เมษายนนี้ 4 ทุ่ม